วันนี้จะพาทุกคนไปทานขนมปังที่ร้าน S'mores Bite บางแสนด้วยกันค่ะ อันนี้เลยค่ะ Cranberry Cream Cheese นะคะ เป็นของโปรดของอาจารย์เลยค่ะ ที่ร้านจะมีชิโอปังสไตล์ฟิวชั่นนะคะ เอาไป collab หลากหลายนะคะ อย่างเช่น เอาไปใส่ครีมชีส เอาไปใส่เอ่อมัทฉะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ น้องเจ้าของร้านก็ช่าง create นะคะในการทำทำออกมาทั้งที่เป็นแบบชิโอปังแบบคาวแล้วก็ชิโอปังแบบหวานนะคะ อันนี้เป็นแบบ original ค่ะ ก็มีแบบใส่องุ่น Shine Muscat นะคะ อันนี้ก็ fresh มากนะคะ มีแบบ white choc แล้วก็มีสารพัดขนมปังเลยค่ะ ที่แบบดูน่ากินน่ากินนะคะ อาจารย์พยายามถ่ายให้ติดราคามาด้วย ตัวนี้เป็นทาร์ตไข่ซึ่งเป็นสินค้าใหม่ของที่ร้านนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์อยากทานขนมปังอย่างอื่นก่อนนะคะ จะมีทั้งที่เป็นรสคาวที่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนหน้าพิซซ่าค่ะ อันนี้เป็นขนมปังกระเทียมนะคะ จะบอกว่าสินค้าในร้านของน้องอ่ะขายดีหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าขนมปังที่ร้านอร่อยจริงๆค่ะ อาจารย์ชอบทานอันนี้นะคะที่เป็นแบบบลูเบอรี่นะคะ จะบอกว่าไอตัวบลูเบอรี่นะเม็ดเบ้อเริ่มเลยค่ะ กินสะใจมากเลยนะคะเอ่อเมนูหลายๆเมนูเนี่ยอาจารย์ก็เคยทานมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อจะซื้อแค่สองอย่าง ตัวอันที่เป็นรสคาวรสนี้นะคะ อันนี้ที่เป็นเบคอนกรอบเนี่ยอันนี้อร่อย วันนี้อาจารย์ได้มาสองอย่างนี้แหละค่ะ
ร้าน S'mores Bite อยู่หน้าตลาดวังมุกนะคะ ปักหมุดไปได้เลยค่ะ